โอมชานติ วันนี้วันที่ 9 เดือนกันยายนปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้ศึกษาและก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตราบนานเท่าที่ลูกมีชีวิตอยู่ ลูกศึกษาสิ่งนี้ก็เพื่อที่จะกลับมาบริสุทธิ์สำหรับโลกที่บริสุทธิ์ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ พ่อนั้นได้ให้การสอนกับลูกๆ เพื่อที่จะทำให้ลูกนั้นทัดเทียมกับท่านในคุณธรรมอันใด คำตอบ บาบาพูดว่าลูกๆ ดังเช่นที่พ่อไร้ความหยิ่งทะนง ดังนั้นลูกๆ ก็ยังจะต้องมาเป็นเช่นผู้ที่ไร้ความหยิ่งทะนงเหมือนกับพ่อ พ่อเท่านั้นที่ให้การสอน กับลูกๆที่จะกลับมาบริสุทธิ์ โดยการกลับมาบริสุทธิ์เท่านั้นที่ลูกจะกลับมาทัดเทียมกับพ่อ คำถามที่สอง เมื่อสติปัญญาของลูกเริ่มดี ความลับอะไรจะอยู่ในสติปัญญาของลูกได้โดยอัตโนมัติ คำตอบ ฉันดวงญาณเป็นใคร ฉันดวงญาณเป็นใคร พ่อผู้สูงสุดดวงญาณที่สูงสุดเป็นใคร บทบาทของท่านคืออะไร บทบาทอันเป็นนิรันดร์ซึ่งต่อเนื่องมาที่ถูกเล่น และบันทึกไว้ในดวงญาณคืออะไร สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดสามารถที่จะเข้าใจได้โดยผู้ที่มีสติปัญญาที่ดีทั้งนั้น บาบาจึงพูดว่าลูกจะต้องชำระสติปัญญาของลูกด้วยจะให้บริสุทธิ์ด้วยการจดจำท่าน สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติของเมอรีในวันนี้จุดแรกจงใส่ใจอย่างเต็มที่ต่อการศึกษาเล่าเรียน อย่าได้มีความอยากปรารถนาต่อนิมิตและอื่นใด อย่าได้เป็นผู้ที่ท้อใจและหยุดศึกษาเล่าเรียน จุดที่สองในขณะที่มองดูที่รูปภาพ ให้ตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้และ บันทึกทุกสิ่งไว้ในหัวใจของลูก ลูกจะต้องทำตัปเสียของราชาโยคะ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกจงมีประสบการณ์ในมือพรของพ่ออยู่บนศีรษะ ของลูกตลอดเวลาแล้วจงมาเป็นผู้ทำลายอุปสรรค ซ้ำขอให้ลูกนั้นจงมีประสบการณ์มือพรของพ่ออยู่บนศีรษะของลูกตลอดเวลา และจงมาเป็นผู้ทำลายอุปสรรค ผู้ที่มีพลังทั้งหมดเท่านั้นสามารถจะมาเป็นผู้ทำลายอุปสรรคได้ ดังนั้นให้มีความซาบซึ้งนี้อยู่เสมอ ฉันคือนายผู้ทรงอำนาจ ให้ใช้แต่ละพลังในเวลาที่เหมาะสม ไม่ว่าจะในรูปแบบ หลายๆรูปแบบที่มายาจะมาหาลูกก็ตามลูกจะต้องคงอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้อยู่ในรูปรวมโดยการมีประสบการณ์มือของพ่อและเพื่อนของท่านทุกวันทุกวันในอมฤตเวลาจงนำสำนึกรู้ ของตีลักษณ์แห่งชัยชนะเข้ามาสู่สำนึกรู้ของลูก ให้มีประสบการณ์ในการมีมือพรของบัพดาดาอยู่บนศีรษะของลูกแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้ทำลายอุปสรรคและเป็นผู้ ที่ไร้ความกังวลได้ คติพจน์ผู้ที่มีประสบการณ์ของความสุขอันไม่เสื่อมสลายโดยการทำงานรับใช้และให้ประสบการณ์กับคนอื่นเท่านั้นคือผู้รับใช้ที่แท้จริง ผู้ที่มีประสบการณ์ของความสุขอันไม่เสื่อมสลายโดยการทำงานรับใช้และให้ ประสบการณ์นี้กับคนอื่นเท่านั้นคือผู้รับใช้ที่แท้จริงอัจฉะโอมชานติ